ปืนนี้ถูกกฎหมายไหมพี่ ไม่รู้เรื่อง แล้วทีนี้คือเราทำไมถึงโดนเอามาสอบอ่ะ
ต้นวันนี้เรามาให้ข้อมูลประมาณไหน
มาให้ปากคำ
เป็นเบอร์ใครอะคะเบอร์นั้น
ฮะ
เบอร์นั้นเป็นเบอร์ใคร
ลงท้ายด้วย4
เบอร์นั้นเป็นเบอร์ใครคะ
ที่โทรที่ส่งข้อความหาผู้ตายอะครับ
แล้วเราโทรหาเขาทำไมอะคะ
คุณผู้ชมคะสำหรับความคืบหน้าคดีโหดฆ่ายกครัว3ศพหมกศพในรถกระบะสะเทือนขวัญชาวจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ คือนายวงศกรอายุ 37 ปี นางสาวณัฐการอายุ 35 ปีภรรยา และน้องซันเดย์อายุเพียงแค่ 7 ขวบเท่านั้นนะคะ หายตัวไปตั้งแต่วันที่ 12 มกราคมที่ผ่านมา โดยผลการชันสูตรพบว่าทั้ง 3 คนถูกยิงด้วยอาวุธที่ศีรษะ ซึ่งต่อมาทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจและทีมสืบสวนสอบสวนก็ได้ร่วมประชุมติดตามความคืบหน้า พร้อมทั้งนำตัวชายผู้ต้องสงสัยมาสอบสวน โดยตำรวจได้เรียกตัวนายศิวกรอ่อนเกต ซึ่งเป็นเพื่อนกับน้องชายของนางสาวนันทการภรรยาของนายวงศกร ซึ่งถูกคนร้ายใช้อาวุธปืนยิงศีรษะจนเสียชีวิต เข้าสอบปากคำกันนานกว่า 6 ชั่วโมงเลยค่ะ หลังพบข้อมูลว่านายศิวกรเป็นคนนำปืนไปให้นางสาวนันทการโดยอ้างว่าเอาปืนไปจำนำกับผู้ตาย โดยตำรวจได้นำตัวไปตรวจ DNA ตรวจร่างกายเพื่อหารอยตำหนิต่างๆ ซึ่งระหว่างคุมตัวออกจากห้องเก็บพยานหลักฐานนั้น ผู้สื่อข่าวพยายามสอบถามว่าเดินทางมาให้ปากคำเรื่องอะไร แต่นายศิวกรตอบว่ายังไม่ใช่ผู้ต้องหายังไม่มีความผิด แค่เดินทางมาให้ปากคำกับตำรวจเท่านั้น ผู้สื่อข่าวก็พยายามสอบถามถึงการนำปืนไปจำนำกับผู้ตาย แต่นายศิวกรไม่ยอมตอบคำถามก่อนจะเดินเข้าห้องสอบสวนไป
ปืนนี้ถูกกฎหมายไหมพี่ ไม่รู้เรื่อง แล้วทีนี้คือเราทำไมถึงโดนเอามาสอบอ่ะ
ต้นวันนี้เรามาให้ข้อมูลประมาณไหน
มาให้ปากคำ
เขาเป็นเบอร์ใครอะคะเบอร์นั้น
ฮะ
เบอร์นั้นเป็นเบอร์ใคร
ลงท้ายด้วย4
เบอร์นั้นเป็นเบอร์ใครคะ
ที่โทรที่ส่งข้อความหาผู้ตายอะครับ
แล้วเราโทรหาเขาทำไมอะคะ
ซึ่งผู้ต้องสงสัยได้รับสารภาพว่าเป็นผู้สังหาร 3 คนพ่อแม่ลูก ลงมือด้วยความโกรธแค้นเพราะผู้ตายสัญญาว่าจะให้ยืมเงินกว่า 100,000 บาท ไปลงทุนทำธุรกิจเกษตร ทำไปแล้วพอมาเอาเงินคนตายก็บ่ายเบี่ยงไม่ยอมให้จึงทะเลาะกัน มองเห็นว่าปืนที่เอาไปจำนำไว้กับผู้ตายอยู่ในรถ จึงรีบวิ่งไปคว้ามาแล้วจ่อยิง แต่เมียกรีดร้อง จึงจำเป็นต้องยิงอีก1คน ส่วนลูกชายร้องไห้จึงตัดสินใจยิง เพื่อให้ตามพ่อและแม่ไปจากนั้นโทรศัพท์ตามเพื่อนให้มาช่วยกันขนย้ายศพและอำพรางใส่รถไปจอดทิ้งไว้ แล้วขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีออกไปจากจุดเกิดเหตุ และในค่ำวันเดียวกันค่ะ ตำรวจก็ได้ควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยอีกรายคือนายยศ หลังจากที่มีการสืบสวนสอบสวนและพบผู้ต้องสงสัยที่ร่วมกันฆ่า3พ่อแม่ลูกมีด้วยกัน3ราย จึงได้รวบรวมตัวผู้ต้องสงสัยทั้ง2ราย รายแรกคือนายศิวกรหรือโน๊ตที่นำตัวมาสอบตั้งแต่ช่วงเช้า และรายล่าสุดที่เอาตัวมาที่โรงพักคือนายนิรุตหรือยศ ซึ่งเป็นคนซื้อซิมโทรศัพท์ก่อนที่นายนิรุตจะตีเนียนทำทีเป็นนายวงศกรส่งข้อความ SMS บอกนายสิริชัยหรือบอลน้องเมีย และคนสุดท้ายคือนายเคเป็นคนขับรถจักรยานยนต์ให้นายศิวกรไปก่อเหตุ ทั้งนี้อยู่ระหว่างสอบเข้มผู้ต้องสงสัยที่นำตัวมาที่โรงพัก และอยู่ระหว่างการหาหลักฐานเพิ่มเติมเพื่อออกหมายจับ ซึ่งทีมข่าวก็พยายามสอบถามนายนิรุตหรือยศว่ารู้เห็นกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหรือไม่ และอยากจะชี้แจงอะไรไหม แต่เจ้าตัวปิดปากเงียบไม่ได้ตอบอะไรก่อนจะถูกคุมตัวเข้าห้องไป ขณะเดียวกันตำรวจยังคุมตัวนางสาวปาลิตาและนายชัยนรงค์สองแม่ลูก ที่มีรายการบันทึกการโทรเข้าออกกับเบอร์โทรปริศนาเข้ามาสอบปากคำ เนื่องจากมีข้อพิรุธหลายส่วนที่ต้องสอบปากคำขยายผลต่อ หลังจากสืบสวนสอบสวนพบว่านายศิวกรได้ไปกบดาน หลังจากที่มีชาวบ้านพบศพ3พ่อแม่ลูก ซึ่งนายศิวกรรู้จักกับนายชัยนรงค์ได้ทำการไปกบดานชั่วคราว ตำรวจจึงได้คุมตัวนางสาวปาลิตาและนายชัยนรงค์มาสอบเพิ่มเพื่อเป็นพยานคดี จากนั้นทีมข่าวพยายามสอบถามภรรยาและแม่ของนายนิรุตแต่ทั้งสองคนก็บอกว่าไม่รู้เรื่องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แล้วก็ตอบไม่ได้ว่าลูกชายและสามีไปร่วมก่อเหตุในครั้งนี้หรือไม่ ตัวเองก็ยังรู้สึกงงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เพราะจู่ๆเมื่อไม่นานมานี้ตำรวจก็เพิ่งจะไปควบคุมตัวลูกชายมาจากบ้าน เพื่อมาสอบปากคำพร้อมกับจะนำรถมอเตอร์ไซค์ของลูกชายมาตรวจสอบ ซึ่งทางด้านพลตำรวจโทอัครเดชพิมลศรีผู้ช่วยผบ.ตร.ก็บินด่วนลงพื้นที่ไปสภ.คลองขลุงตรวจสอบหลักฐานในสำนวนคดีพร้อมแถลงผลการสอบสวนตลอดจนมูลเหตุจูงใจในการก่อเหตุสังหารโหดสำหรับคดีนี้ค่ะคุณผู้ชมตำรวจได้นำบุคคลที่ต้องสงสัยมาสอบปากคำโดยให้การว่าเอาปืนมาจำนำกับผู้ตายตำรวจเชื่อว่าเป็นปืนกระบอกเดียวกันกับที่ใช้ก่อเหตุโดยบุคคลที่นำมาสอบปากคำก็ให้การเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีและตำรวจสืบทราบว่ามีความสนิทสนมกับน้องชายของผู้ตายด้วยส่วนประเด็นเรื่องเบอร์โทรศัพท์ปริศนาก็ยืนยันว่าเป็นเบอร์โทรศัพท์ที่ลงทะเบียนด้วยคนงานชาวเมียนมาและคนไทยซึ่งเป็นบุคคลปริศนาซื้อมาใช้เพื่อส่งข้อความมาหาน้องชายรวมถึงยังมีการเชื่อมโยงโทรไปหาบุคคลอื่นๆซึ่งในส่วนนี้ตำรวจได้มีการตรวจสอบทั้งหมดแล้วขณะที่อาวุธปืนที่ทราบว่าเป็นปืนบีบีกันดัดแปลง